พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เอ้ย พี่ใหญ่เอ้ย ไหนส่งเสียงตอบรับหน่อยสิ ตอบรับหน่อยสิ ฮะพี่ใหญ่ ครับ ครับครับเข้าใจแล้ว กลับไปดูลูกดูเต้าหน่อยสิ ฮะ ลูกไม่สบายอ่ะ ทิ้งกันได้ยังไง ต้องไปดูกันหน่อยสิ ฮะพี่ใหญ่ไม่ไปดูเหรอ หากินก็กิน